สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Satanswer ฮะในช่วง Talking Tech กับเราสองคนอีกครั้งแล้วนะ
ครับผม
ก็อย่างที่บอกฮะคุณผู้ชมครับก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณมาก
จ้ะ
ๆ เลยนะสำหรับการติดตามไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม
ครับผม
หรือว่าความรู้ในรายการก็ตามแต่ feedback ที่กลับมาโอ้โหนะจ๋า
อืม ครับผม ครับ
ค่อนข้างที่จะอุ่นหนาฝาคั่งนะฮะทำให้เราแบบว่าน้าเนี่ยก็มีกำลังที่จะไปหาอะไรใหม่
โอเค
ๆมาให้พวกเราอยู่เสมอ่นะฮะ
เออ ใช ใช่ใช่
ผมเองก็มีกำลังที่จะถามน้าต่อไป
ครับผม
คุณผู้ชมครับ เราเคยรีวิวโน้ตบุ๊กกันมาแล้ว
อ่าใช่
ค่อนข้างเยอะนะ
ใช่
แล้วก็ตั้งใจจริง ๆ ว่าอยากจะรีวิว iPad หรือแท็บเล็ต
เออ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 
อะไรงี้สักตัวหนึ่งแต่วันนี้ครับนะครับ
ครับ ครับ
2 in 1 ไปเลย
มาแล้ว
ก็คือมาพร้อมกันเลย
ครับ
ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กแบบพกพา
ใช่
และมีฟังก์ชันที่การทำงานที่เสมือนแท็บเล็ตเลย
ใช่
คือตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ
โลโนเว
Lenovo ครับผม
อ๋อเลย
รุ่น MIIX 700 นี่เองนะฮะ
ครับผม
และตัวนี้นะฮะ
จ้ะ
ดู โอ้โห นี่แค่ดูภายนอกนะ
เออสีทองสวยงาม
นี่ผม ไม่อยากให้น้าถือนะครับ ผมจะถือเอาไว้อย่างเงี้ย
แต่ <laughs> เหรอ
แต่ว่าคนที่จะเป็นคนที่จะมาเล่ารายละเอียด สเปค ความน่าทึ่งของมันในช่วงหน้าคงจะต้องเป็นน้าเล็กนี่แหละครับ
ครับ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกและภายในน่าอึ้งและทึ่งอย่างไรช่วงหน้าจ้ะ ก็อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะมา
ครับ จ้ะ
ชำแหละ LENOVO MIIX 700 ตัวนี้
เออ ครับผม
เริ่มจากภายนอกเลยดีกว่านะ
เออภายนอกก็
น้าเล่นมาแล้วเอาไหนมันยังไงอะไรได้บ้าง
แน่นอนว่าตัวเนี่ยดูอย่างนี้สีทองเป็นอลูมิเนียม
อ๋อครับผม
สวยงามหรูหราอลังการ
อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นวัสดุที่ทาง
ขา
NASA เขาเรียกว่าอลูมิไลท์
อะไร
อะไรไม่รู้
<laughs> อลูมิเนียม
อลูมิเนียมครับผม
ก็จุดเด่นของเขาคือในส่วนของการพับแล้วก็ตั้งเนี่ยตัวเนี้ยจะพับได้เยอะ
โอ้โห
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับสายนาฬิกา
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องของการดีไซน์นะครับแล้วก็พับแล้วเนี่ยสังเกตดูพอเราพับเนี่ยนะ
ฮะ พับปั๊บ
วางตรงนี้มันจะไม่แอนเอี๊ยดเข้าไป คือมันล็อกอยู่ตำแหน่งนั้นเลย
ทั้งที่
ทั้ง
มันเหลื่อมมากเลยนะ
ใช่มันก็พับได้อีกนะ
มันแข็งแรงมากนะตรงเนี้ย
แข็งแรงแข็งแรงดูเหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่พอลองพับเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียว
โอ้ สุดได้เท่าไหร่นะ
สุดนี่พอแล้วครับพอแล้วเดี๋ยวถ้าดังแกรกนี่ก็
อันนี้
ตัวใครตัวมันนะ
ครับ
พับได้เท่านี้ก็คือสูงสุดแล้ว ก็เหมือนกับว่ามีโต๊ะวางพวกแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ๋อเพราะบางทีเนี่ยบางทีมันสะท้อนแสงนะ
ใช่
angle มันก็จะต้องแบบบางทีก็ต้องหงายลงไปอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ฉะนั้นตรงนี้ก็ดูหรูหราดูใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
ดูบนที่นอนได้ หรูมากเลยนะตรงนี้นะฮะ
ใช้ได้เลยทีเดียว
อ่ะอันนี้ก็เป็นระบบพับของมัน
ในส่วนของตัวกล้องนี่ตัวกล้อง
นี่
5 ล้านพิกเซล
ครับ
แล้วก็มีแฟลชด้วย
แฟลต
น้อยมากที่ตัวแท็บเล็ตจะมีหรือว่าโน้ตบุ๊กแบบเนี้ยแบบบางๆแบบเนี้ยจะมีแฟลชด้วย ส่วนใหญ่จะมี
เห็นแต่ในมือถือนะ
ใช่ ส่วนใหญ่จะเห็นแต่ในมือถือฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่ค่อนข้างต่าง
ฮะ
กับ ที่เป็นแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กขนาดเล็กพวกเนี้ย
อ๋อ
จะมีน้อยที่มีแฟลชด้วย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขา
นี่ Lenovo MIIX 700 นะครับ
นะครับ การ ถ่ายก็ถือว่าชัดนะ เพราะว่าเท่าที่ลอง
ครับ ไอ้รูมันนี่แหละนะไอ้รูรอบๆเนี่ยผมสงสัยมากเลยมันอะไรกันนักกันหนาครับเนี่ย
ไหน ก็เอาปุ่มก่อนปุ่มมี
ปุ่ม
power
power
มี volume up down เร่งลดเรื่องของเสียงนะครับคล้ายๆโทรศัพท์เลยนะครับ
อ๋อคล้ายๆ
แล้วก็ตรงนี้เป็นพอร์ตเล็กๆเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า mini HDMI
มินิ HDMI
หมายความว่าตัวนี้แจ็คเล็กเนี่ยเราสามารถที่แปลงเป็นตัวใหญ่ และไปเข้าโทรทัศน์เป็น HDMI
ไอ้ที่เขาบอกแจ็คใหญ่มาไล่แจ็คเล็กอันนี้เหรอ
ใช่ไม่ใช่นะมันยักษ์
อ๋ออันนี้
<laughs> อันนี้แจ็คเล็กไปเป็นแจ็คใหญ่
เอาจำง่ายๆอ่ะ
โอเค
แล้วก็ต่อไป
อีกอันหนึงเป็น USB เหมือนใน PC ในโน้ตบุ๊กทั่ว ๆ ไปก็สามารถที่จะเซฟไฟล์
ครับ
แล้วก็ในสามารถที่จะก๊อปข้อมูลอะไรต่างๆ ได้เลย เหมือนคอมพิวเตอร์ทุกประการ
อ๋อหมายความว่ามันไม่ยุ่งยากเหมือนระบบปฏิบัติการบางอันที่
ครับผม ใช่ใช่
จะต้องผ่านนู่นนี่นั่นใช่ไหม
โอ้โห อันนั้นวุ่นวาย
นี่ต่อสายได้เลยเหรอ
อันนี้ต่อแจ็คเข้าไปเป็นตัวแฟลชไดรฟ์เป็นตัวอุปกรณ์ที่เป็น USB
ครับ
พวกปรินเตอร์
ครับ
ถ้าเราจะปริ้นถ้าเป็นแท็บเล็ตนี่ปริ้นไม่ได้นะ ต้องก๊อปไฟล์ไปหรือส่งเมลส่งอะไร
อันนี้ต่อตรงปั๊บเลย
เสียบปั๊บปริ้นได้เลย
โอ
ก็จะเหมือนกับ
้
PC เหมือนโน้ตบุ๊กนะครับซึ่งก็สะดวกถือว่าสะดวกในเรื่องของ
โน้ตบุ๊ก เพราะเขาคือโน้ตบุ๊กอยู่แล้ว
โน้ตบุ๊กอยู่แล้วนะครับ
จ้ะ
ฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้กันบ้าง
ไหนนะ
ฝั่งนี้ก็จะมีเรื่องของ USB สีส้ม ซึ่งเป็น USB 3
มันคือ
ก็คือความเร็วจะสูงขึ้นเมื่อกี้2ฝั่งนี้ลืมบอกสีดำเนี่ยเป็น USB 2 คือรุ่นเดิมๆเนี่ยสำหรับแฟลชไดรฟ์ที่มีความเร็วต่ำหรืออุปกรณ์ที่มีความเร็วต่ำก็ใช้รูนี้
ทั่วไปจะใช้แบบนี้
ใช้แบบนี้ แล้วปัจจุบันเนี่ยก็มีUSB
อ๋อ
รุ่น 3 ขึ้นมา ซึ่งรองรับความเร็วสูงขึ้น
ครับ
นะครับกว่ารุ่นเก่า แล้วก็มีพิเศษกว่านั้น
คือ
เนื่องจากสีส้มเนี่ยเขาทำให้แตกต่างเพราะว่ามันไว้ชาร์จด้วย ป
ชาร์จไฟเนี่ยนะ
กติสายชาร์จเราจะเป็นรูกลมๆใช่ไหมครับ
ของสาย AC ใช่
เป็นรูกลมๆพวกชาร์จโน้ตบุ๊กแต่ตัวนี้เขาอาศัยไหนๆก็ทำUSB
ใช่
มาแล้ว ก็เป็น2แบบเลยคือทั้งชาร์จทั้งถ่ายโอนข้อมูลได้เร็ว
โห
เสียบมาก็คือชาร์จได้เลย
คือมันมีรูชาร์จไฟอื่นไหมนะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วใช้ตัวนี้เลยตัวเดียว
ตัวนี้เลย รูนี้เลยโอ
ซึ่ง้ตอนแรกเราก็มองว่ามันคืออะไร
เออเออ
ก็ พอสายที่เขาให้มากับอะแดปเตอร์ก็ลองเสียบดูชาร์จปรากฏว่ามันใช้ชาร์จจริงๆด้วย
แล้วเท่าที่ลองนะว่า work ไหม
ก็ถือว่าใช้ได้ก็ง่ายง่ายสำหรับ
ง่าย
ตัวคนที่แบบบอกว่าสายเนี่ยมันต้องเป็นพิเศษของเขาไอ้ตัวนี้เนี่ยก็คือเราใช้สายที่เป็น
เออ เออ
USB ได้เลย
เออบางทีนี้ระยงระยางเลยนะอันนี้จบเลย
ก็จะทนขึ้นใช่ จบเลย
โอ้นี่คิดมาดีฮะครับครับ
ใช้ 2 in 1 นะครับ อีกอันหนึ่งคือตัวนี้ไม่ต้องซื้อ
นี่ เปิดมีด
นี่ก็คือ
วับ
สามารถที่จะเป็นตัวคีย์บอร์ด
นี่
ตัวคีย์บอร์ดแล้วก็
อันนี้ผมชอบมากนะ
อันนี้แถมมาเลยปกติเนี่ยอย่างที่เราเคยเห็นอย่างพวกSurface
อันนี้ชอบมาก
ที่เป็นของ
อ่า
Microsoft เขาก็จะมีตัวนี้นะแต่ต้องซื้อต่างหาก
ครับ
5,000 กว่าบาท
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ยนะ
ใช่ใช่ตัวนี้เขาแถมมาให้เลย
เอานี้เอาตรงๆเลยนะผมอะอยากได้ไอ้แบบนี้ที่มันเป็นโน้ตบุ๊กที่มันไอ้นี้ได้ด้วยแล้วก็อะไรเงี้ยต้องซื้อเพิ่มเหรอ
ครับ ครับผม ครับ อันนี้ไม่เพิ่มอันนี้คือเขาให้มาเลย
อ๋อ
ก็จะสะดวกหน่อยเนาะในเรื่องของคนที่ต้องการแบบให้ครบจริงๆไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองเพิ่มเติมนะครับ
ครับ เออ นี่ฮะนี่ฮะเออ
นี่ ตัวจอ ตัวจอเขาเรียกว่าเป็น
นี่แหละที่บอกไปว่าคล้ายๆกับแท็บเล็ตเลยเพราะมันทำงานแบบทัชสกรีนก็ได้
ใช่ touch screen ใช่ touch screen แล้วก็
นี่ นี่นะให้คุณผู้ชม
ได้
ดูอันนี้นะ
นี่ตัวนี้ก็คือ
นี่นะครับ Lenovo MIIX 700 ครับ
ใช่ MIIX 700 ตัวนี้เป็นมาพร้อมระบบปฏิบัติการนะครับเป็น Windows 10 Windows 10 Pro ด้วยนะ
Windows 10 ครับ
ไม่ใช่ Windows Starter นะครับเป็น Windows 10 Pro นั่นหมายความว่า
ครับ ผม
ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็คือเป็นแบบ Full Option เลย
ครับ
สามารถใช้งานแบบ ไม่มีกักพวก option เอาไว้
อ๋อ
ฉะนั้นก็จะสะดวก
นี่เวล max สุดแล้วล่ะ
ใช่ใช่มันมี Ultimate แต่ตัวนี้ Pro นี่ก็ถือว่าเหมาะสำหรับพวกPC หรือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กแบบเนี้ย
ครับ
หรือเป็นโน้ตบุ๊กเล็กๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าเหมาะสมแล้วก็ใช้งานได้ครบแล้ว
อ๋อเออเอา
นะครับครับผม
ก็คือใช้งานได้2แบบ
ตัว ครับผม
ถ้าต่อ
ต่อตัวนี้เข้าไป
ตัวนี้ซึ่งมันเป็น magnet นะ
เป็น magnet
เป็น flip อะครับเนี่ยคุณผู้ชมครับพอต่อเข้าไปอย่างเงี้ยครับ
ต่อ นี่ แล้วก็เปิดขา
แล้วก็เปิดขา
นี่เปิดขาออกมาปึ๊บก็จะกลายเป็นโน้ตบุ๊กแบบบาง
งี้แล้วก็พิมพ์ได้เลย
ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยน้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่700กว่าขีด700กว่ากรัม
ไม่ถึงโล
ไม่ถึงโล
โอ้นะฮะ
ก็ถือว่าเบาเลย
และไอตัวนี้ นี่ ตัวนี้เลยนะครับที่เห็นไหมฮะเราทดลองกันอยู่เมื่อกี้นะครับให้เด็กอนุบาลมาวาดดูครับเห็นไหมฮะ
ครับผม จ้ะ อนุบาลนะ
ครับผมอันนี้ลายมือน้าเล็กฮะ ครับผม
<laughs> ลองขีดดูลองขีดดู
เอาลองขีดดูนะครับ
อันนี้มี
นี่
จุดเด่นมีจุดเด่น
นี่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 
เราเห็นอย่างนี้นะปกติเนี่ยตัวปากกาที่เป็นเขาเรียกว่า
เออ
Active Pen
เออ
ตัวนี้เขาเรียก Active Pen
จ้ะ
เวลาเราใช้เนี่ยอย่างทั่วๆไปเนี่ยเราเคยเจอเนี่ยคือขีดเส้นก็เท่ากันหมด
ใช่
มันไม่มีตื้นลึกหนาบาง
ครับ
ไม่มีการเช็คน้ำหนัก
เออ
แต่ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากตัวนี้เนี่ยเขาทำให้มีการเช็คน้ำหนักในการเขียนได้ด้วย
นั่นหมายความว่า
สมมติว่า เราขีดเบาๆมันก็เส้นเล็ก
เออ
เรากดเข้าไปแรงมันก็จะเป็นเส้นใหญ่ตามน้ำหนักของมือเราเลย
เออ เหมือนของจริงเลยที่เราลงพู่กันเราลงสีอะไรใช่ไหมครับ
เหมือนจริงเลย ใช่ใช่ประมาณนั้น
ถ้า หนักมือก็จะเข้มเลยล่ะ
ครับครับแต่ตัวนี้ก็จะมีแอปเพิ่มเข้ามา
โอ้โห
แต่ว่าตัวถ้าเราใช้พวก
อ๋อ
Paint อะไรใน Windows เนี่ยอย่างเงี้ยไม่เห็นผล
ครับ
ต้องลงโปรแกรมของเขา
ซึ่งไอตัวนี้มีแถมให้ด้วย
ใช่ตัวนี้ลงได้
มาว่าถึงสเปคบ้างนะสเปคข้างในของมันฮะ
ครับผม ครับผม ครับผมตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ CPU ซึ่ง ในหมวดของCPU ของคอมเนี่ย
เออ
เขาจะเป็น Core i5 Core i3 Core i5 Core i7
Core i5 ทำไมเขาเรียกเป็นคอล่ะครับนะ
ก็มันเป็นเรื่องของสเปคของCPU ที่มีการทำงานแบบ 2 แกน 4 แกน 6 แกน มันเริ่มที่จะทำงานหลาย ๆ เหมือน CPU มีหลายตัว
ครับ
ถ้า Core 2 คือ CPU 2 ตัวทำงานคู่กัน
เออ
ถ้า Core เขาเรียก Quad Core Quad Core ก็ทำงาน
เออ
4 แกน เหมือน CPU 4 ตัวทำงานพร้อมกันก็จะเร็วขึ้น
เออ
ถึงแม้เราจะดูสเปคสมมติว่าเขาบอกว่า
เออ
1.2 กิกสมมตินะ
ครับ
เราก็ดูแล้ว เอ๊ะ ก็ไม่เห็นมันแรงอะไร
เออ
จริง ๆ 1.2 กิกเนี่ย พอมันทำงาน 4 อันมันจะแรง
อ๋อ
มันทำงานร่วมกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าพวกประเภทนี้เขาเริ่มมาเป็นซีรีส์ Core แต่ซีรีส์ Core เนี่ย
เออ
สุดท้ายเนี่ย ถ้าเป็น PC เนี่ยก็จะ Core i7 สูงสุด
แล้วก็ไปคอฟิกแล้วก็คอมูฟ
นั่นคอจานแล้ว
เออนั่นจานใช่ไหมครับผม
<laughs> ไม่ใช่นี่ไอ้นี่มันเป็นคอมพิวเตอร์แต่พอเป็นอุปกรณ์คือรุ่นใหม่เนี่ยเขาย่อลงมาให้ใช้กับพวกที่เป็น
อ๋ออ๋อ เอออ๋อ ครับ อืม
ประเภทคล้ายๆแท็บเล็ต
เนี่ยแบบพกพาได้อะไรเงี้ยเออ
แบบเนี้ ย ซึ่งแบบนี้เนี่ยจะเทียบกับแบบที่ใช้ใน PC ในโน้ตบุ๊กใหญ่ๆไม่ได้นะเพราะว่า
อ๋อ
ความเร็วอ่ะ
ฮะ
ถึงจะสูงแต่ว่าในเรื่องของ ความประหยัดเนี่ยตัวนี้ประหยัดกว่า
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะใช้แบตได้นานกว่าถ้าใช้กับพวกนี้นะครับครับผม
อ๋อ อ่ะสเปคอื่นๆนะที่ต้องรู้เลยล่ะ
แน่นอนคนต้องการรู้อยู่แล้วว่า
นี่ ครับ
CPU มันแรงแล้วมันกินแบตเยอะไหม
ฮะ อ่าฮะ
นะครับตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเขามีสเปคว่า ตัวนี้ใช้แบตได้ประมาณ 9 ชั่วโมง
ครับนะ
ซึ่งผมก็ยังลองไม่เกิน 9 ชั่วโมงนะก็ยังไม่หมดอ่ะยังใช้ได้อีกเยอะก็ไปประมาณ
ฮะ
60% ก็ใช้พอสมควรแล้วนะ
ครับ
ก็ถือว่า ค่อนข้างประหยัด
ประหยัด
ถ้าเราเอาไปนอกบ้านอย่างเงี้ยทั้งวันเนี่ยก็คือกลับมาก็อาจจะชาร์จทีเดียวเลย
ครับ อืม
นี่คือจุดเด่นเพราะว่าพวกอุปกรณ์พวกนี้เราต้องการแบตที่ค่อนข้างทน
ใช่
ไม่ใช่ไปหาที่ชาร์จข้างนอกนี่ยุ่งเลยนะครับ
ครับ อารมณ์เหมือนคนโคม่านะต้องมีสายน้ำเกลือคอยพยุงไว้นี่มันไม่ไหวนะ
ครับผม ใช่เหมือนโทรศัพท์มี power bank ประมาณนั้นอันนี้ก็ถือว่าโอเคถ้าพูดถึงทำงานนอกบ้านก็เหมาะมาก
เออเออเออ อันอื่นนี่ครับสำหรับข้อที่น้าประทับใจใน
ครับผม
LENOVO MIIX 700เนี่ยนะ
ก็ในส่วนของ Memory กับตัวแรมเนี่ยตัวนี้เขาให้มา8 กิก
ฮะ
ซึ่งถือว่าแรงถือว่าเยอะ ในสเปคของอุปกรณ์พกพานะครับ
ครับ
ปกติก็จะ4กิก2กิกก็แล้วแต่เนาะตัวนี้ให้มา8กิก
ฮะ 8
ก็เพียงพอสำหรับการ run ไฟล์ใหญ่ๆได้เลย เพราะมันเป็น memory สำรอง
ฮะ
นะครับส่วน memory หลักของเขาเนี่ย
เออ
ให้มา 256 กิก เหมือนเป็นฮาร์ดดิสก์แต่เป็นเขาเรียกว่า
ครับ
SSD ฮาร์ดดิสก์เป็นแบบรุ่นใหม่ละ
เออ
ไม่เป็นมอเตอร์ละก็จะเป็นเหมือนแฟลชไดรฟ์เป็นเส้นเหมือนกับเคยเห็นการ์ดแรมไหมครับ
เออ
การ์ดของแรมแรมมันจะเป็น
เคย
PCB เป็นปริ้นแบบยาวๆใช่ไหมครับอันนี้จะคล้ายๆกันพอเป็น
เออ
SSD พวกนี้จะเป็นหน่วยความจำแทนการ
อ๋อ ครับ
run ด้วยมอเตอร์ละ
ฮะ
ฉะนั้นก็จะได้เรื่องความเร็วมากกว่า
อ๋อ
ความเร็วมากกว่า
โอ้แล้วมีตัวไหนอีกนะที่แบบว่าเนี่ยอย่างผมนี่นะผมจะซื้อจริงๆเลยนะไอ้พวกเนี้ยครับที่มันต่อแบบสองอันได้อย่างเงี้ย
อ่า ครับผม ครับ เออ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 ก็เหมาะผมว่ามันเหมาะกับเรื่องของการใช้งานแบบ แบบที่เพียงพอแล้วสำหรับคนใช้ออฟฟิศ
ครับ
ไม่ใช่นักเล่นเกมอ่ะถ้าไม่ใช่นักเล่นเกมอันเนี้ยผมว่าเหมาะ
ถ้าผมต้องใช้งานพิมพ์
ใช้งานพิมพ์ใช่โอ้ยเหมาะมาก
อันนี้เหมาะเลยใช่ไหม แล้ว
เหมาะมาก
อยากเล่นเกมด้วย
อยากเล่นเกมก็เกมเนี่ยคือได้ระดับหนึ่งเลยนะไม่ได้ขี้เหร่แต่ว่ามันไม่มีการ์ดที่เป็นสามมิติแบบที่ต้องการความลึกแต่มัน
ครับ อืม
run อ่ะได้
อืม
สมมติเราเล่นเกมฟุตบอลอย่างเงี้ย
ครับ
เราไม่อยากให้มัน lag ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ lag
ครับ
หมายถึงว่าเล่นอ่ะได้เลย เพียงแต่ว่าความลึกความตื้นของภาพเรามันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นไง
เออ
แค่นั้นเอง
อ๋อ อ่ะพูดถึงเรื่องของหมวดบันเทิงบ้างนะ
ครับผม
ดูหนังฟังเพลงอันนี้ต้องขาดไม่ได้นะ
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างตัวนี้
ก็จอขนาด 12 นิ้ว
12 นิ้ว
ซึ่งถือว่าใหญ่มากพอสมควรคือ
เนี่ย ครับ
ดูหนังจุใจสะใจนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นจอ IPS Gorilla ซึ่ง
เออ คืออะไร IPS Gorilla
ใช้เยอะ ก็คือเป็นชนิดของจอที่มีความแข็งแรงแล้วก็สีสันเหมือนจริง นะครับ แล้วก็ในส่วน
อ๋อ ที่น้าทำหล่นเมื่อกี้มันก็เลยไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่ ได้หล่น <laughs> เมื่อกี้ทดลอง
ไม่หล่นนะครับผมไม่หล่นครับ ครับผมครับ
ความทนทาน
อ่าเป็นจอกอริลล่าอะไรนะ
อ่า
กอริลล่านะ
เขาเรียกว่าเป็นIPS IPS นี่คือชนิดของจอแล้วก็
อ่า
ความคมชัดเนี่ยก็คือเป็นจอแบบกอริลลาแล้วก็ ความละเอียดเนี่ย2ล้านพิกเซล
2 ล้านพิกเซล
ถึงจะ 2 ล้านแต่เปิด 4 ล้านได้
ใช่ใช่เพราะว่าวันนั้นที่ผมลองเปิด
เปิด 4 ล้านได้
4K ก็ได้
ครับเปิดได้เปิดได้แต่มันแสดงภาพสูงสุดได้ 2 ล้านพิกเซลซึ่ง
อ๋อ
ขนาดเนี้ยจอขนาดเนี้ยถือว่าชัดมากๆอยู่แล้ว
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าสมมุติว่าจะใหญ่กว่านี้ไปเลยเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องน้ำหนักอีก
ใช่ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะเรื่อง ราคาอันไหนที่จะต้องตามมาอีกแต่อันนี้คือกลางๆล่ะ
ใช่ ถูกต้อง
นะทุกหมวดได้นะมีอันไหนที่อยากจะเสริมอีกไหมครับนะเนี่ยฟังก์ชันมันโอ้โหนี่พูดถึงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ
ครับผม ก็ ใช่มีบลูทูธบลูทูธ4ซึ่งเป็น standard แล้วเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเนี่ยถือว่าเป็นใหม่ก็ถือว่ามีให้สำหรับคนที่ใช้บลูทูธพวกหูฟังพวกลำโพงคนต้องการที่จะติดต่อหรือใช้อุปกรณ์พวกนี้
บลูทูธ เออ ครับ ครับ
สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ ได้โดยเป็น standard แล้วเพราะว่าบลูทูธ4นี่ถือว่าเป็นปัจจุบัน
ฮะ
ยังไม่มีเยอะกว่านี้นะครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับก็ด้วยเวลาที่มีอยู่ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะเนอะ
ครับผม ครับผม
ก็นี่ก็เป็นข้อดีที่เราแบบโอ้โหขนออกมากันไม่หวั่นไม่ไหวจริงๆนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมาสรุปและฟันธงกันชัดๆเลยครับว่า
ครับ
LENOVO MIIX 700 ถ้าต้องจำแค่3ข้อว่าทำไมถึงต้องควรซื้อตัวนี้มีอะไรบ้างเจอกันจ้ะ
อืม ครับ
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับกับ
ครับผม
LENOVO
จ้ะ
MIIX 700 ตัวนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่า
จ้ะ
3 ข้อที่ควรจำถ้าสมมุติว่ามีตังค์อยู่ในกระเป๋าแล้วอยากจะลงทุนกับเครื่องไหนสักเครื่องหนึ่งเนี่ย3
ครับ
ข้อที่ LENOVO MIIX 700 มีคืออะไรนะ
อันแรกคือเรื่องของการพกพา
การพกพา
สะดวกเพราะไม่ น้ำหนักไม่เยอะ
ง่ายมาก
เหมือน
พูดถึงน้ำหนักไม่เยอะ
ครับ
เมื่อกี้เราบอกว่า 700 กรัมก็คือ 7ขีดอะภาษาชาวบ้านนะ
ใช่ 700 กรัม 770 ใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยรวมแล้วคือ 1.1 กิโลก็คือรวมไอ้ตัวนี้
เพราะ ไอตัวนี้หนัก
อ่ะถ้าสมมุติว่าเราจะถอดตัวนี้มันก็ใช่ที่เพราะไอ้นี่ไว้พิมพ์แต่ถ้าไม่อยากให้ถึง1กิโลถอดแบตนะครับผม
เพิ่มขึ้นมา ใช่ เอ้ยจะถอดทำไมเรา
ฮะ
ถอดแล้วใช้อะไร
มันก็จะเบาลงไงนะ
ไม่อันนี้ต้องติดนะเพราะมันกันรอยด้วยหมายถึงว่าพับตรงนี้มันจะได้ป้องกัน
อันนี้ไม่ใช่ทำมาเฉพาะเก๋กูรุ่นมาอย่างเดียวนะครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ป้องกันด้วย
มีหน้าที่ของเขาด้วยนะครับอันดับแรกเลยก็คือว่า
ครับผม พกพาสะดวก
พกพาสะดวกนะครับผมนี่อย่างนี้เลยอันดับที่2นะ
ใช่ ครับผม ก็คือเรื่องของความครบเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนเราพกโน้ตบุ๊กตัวใหญ่เลยนะ
ครับ
ในขณะที่น้ำหนักหรือขนาดของมันเนี่ยเล็กมาก
เนี่ ยง่ายเลยอะ
นะครับ แล้วก็สวยงามเห็นไหมถือไป
สวยสวย
ไม่อายใคร
ดูมีระดับมากเลยนะ
มี ดูดี
โดยเฉพาะตรงนี้นะฮะสีทองกับสีดำตัดกันเก๋กูรูดมาเลยทีเดียวครับผม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อันดับที่3นะ
ครับผมอันดับที่3ก็คือเวลาเราพกไปเนี่ย แบตก็ต้องไม่ชาร์จบ่อยซึ่งตัวนี้ได้เรื่องของความเด่นในเรื่องแบตเตอรี่
ครับ
9 ชั่วโมงถือว่าเพียงพอสำหรับ1วัน
ครับ
แบบสบายๆครับผม
นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น3ข้อที่พึงจะต้องจำไว้แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจถ้ายังไม่ได้ฟัง
จ้ะ ครับ <laughs>
ข้อจำกัดของ LENOVO ตัวนี้นะครับผมเอาสักนิดหนึ่งครับนะครับ
ครับผมครับ <laughs> ครับก็ข้อจำกัดของมันคือเรื่องราคา ผมว่ามัน
เป็นข้อจำกัดของเราทุกคนนะครับผม
ใช่ก็เหยียบครึ่งแสนเลยทีเดียว
นะฮะขาดอีกไม่ถึง10 บาท
<laughs> ครับ อ่ะ
แต่นี้แหละครับผมเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับผมก็หวังว่าทุกคนคงจะพัฒนาตนเองนะฮะ
เออ เออ
จนสามารถที่จะ
เออ
คว้า LENOVO MIIX 700 ตัวนี้มาไว้ในครอบครองได้แต่ว่า
ครับ โอ้เกลียดไอ้พวกนี้จริงๆนะ
ไอ้พวกเครื่องนี้เหรอ
เอามึงอะ จะทำเสียงงั้นทำไม เออ
เป็นกำลังใจให้
อ๋อกำลังใจโอเค
มันเป็นเรื่องซีเรียส
อืมอืม
เราจะไปพูดซีเรียสเกินเนี่ยเขาก็เครียดกันไปใหญ่นะ
เออโอเคโอเค
ก็อีกไม่ถึง10 บาทก็ครึ่งแสน
ครับผม
นะครับตัวนี้แต่ทุกอย่างอย่างที่บอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีเนี่ยนะ
ครับอืม เออ
ไปไวมากนะ
ใช่รออีกสักพักเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวก็ตกครับบ้าเลยนะ
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็คือ
นี่ครับนี่โอ้ย
ได้ซื้อได้ซื้อเราทนอดใจนิดนึงเออ
อดใจนิดนึงราคาก็จะลงมาตามความเหมาะสมนะครับผม
อ่ะใช่ใช่
นะฮะนะครับถามเลยในเวลา
เฮ้ย <laughs> เป็นจริงเปล่าวะ
ไม่ใช่
อ่าโอเค
มีคนบอกว่าทำอย่างนี้แล้วทุกอย่างมันจะดูซอฟต์ลงเพราะว่าพอเจอเรื่องราคาไปบอกตรงว่า
เออ อ๋อเหรออืมอืม อืมเป๋เลยทีเดียว
แว่นที่นี้ขึ้นฟ้าเลยทีเดียว
<laughs> เอออ่ะ
เหงื่อแตกนะครับผม
อ่ะ
คืออย่างนี้นะ
ครับผม
ไอ้ตัวเนี้ย
อ่า
ในทัศนะความเห็นของน้าเนี่ยนะครับน้าว่าเหมาะกับใครที่สุด
ครับ ก็ถ้าเหมาะ
แน่นอนแหละเหมาะกับคนมีเงิน
<laughs> เหมาะที่สุดคือนักธุรกิจ
ธุรกิจเนาะ
<laughs> เพราะว่ามีเงินด้วยแล้วก็พกพาสะดวก
เออใช่ โอ
คือเขาต้องการไปในท้องที่ต่างๆใช่ไหมครับเพราะเดี๋ยวนี้ทั่วโลกมี
้ ครับ
Wi-Fi แล้ว
อันนี้ใช้โทรศัพท์ได้ไหมนะ
ได้ได้
ฮัลโหล
ไม่ใช่โทรศัพท์
โอ้ย
หมายถึงเป็นตัวโทรศัพท์แชร์ให้ตัวนี้ใช้ได้
อ๋อ
ก็คือสมมุติว่าเราพกพาไป พื้นที่อื่นที่เราต้องการใช้งานติดต่อธุรกิจหรือแม้กระทั่งตัว
ครับ เออ
present
ครับ
งานตัวนี้ก็เหมาะเพราะว่ามันไม่ต้องพกตัวใหญ่ๆไปละ
เออ ครับ
ไปถึงปั๊บก็สามารถที่จะโชว์ต่อกับโปรเจคเตอร์อะไรต่างๆได้เลย
อ
นั้นมันก็เริ่มืที่จะสะดวกมากขึ้นเพราะอุปกรณ์พวกนี้ก็ถือว่า
ม
ได้คือลงโปรแกรมได้ทุกโปรแกรมเหมือนกับ PC เหมือนกับโน้ตบุ๊กทุกประการฉะนั้นเนี่ย ตัวซอฟต์แวร์ต่างๆเหมือนกัน
ครับ
ก็พกพาได้ครับผม
นะฮะคุณผู้ชมคงจะสังเกตนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ทันนะฮะคงจะจำได้ว่ายุคแรกของโทรศัพท์มือถือนะ
สะดวกสะดวก ครับ
มาเป็นถังเลยนะ
เออ
หิ้วกันเป็นถังแล้วก็จะค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลง
อืมอืมใช่ใช่
ตอนนี้เริ่มที่จะมาอยู่ในช่วงของความพอดีแล้ว
อ่า
เพราะว่าบางทีถ้าเล็กเกินไปมันก็ไม่ไหว
โอ้ใช่
อีกหน่อยอาจจะเหลือไฟเม็ดเดียวแต้มอยู่ตรงนี้ครับคุยกันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้นะเนาะ
ไม่
ความพอดีก็ต้องมีด้วย
เออเออ อาจจะเป็นโฮโลแกรมก็ได้คือพกนิดเดียวโผล่มาปุ๊บจิ้มจิ้มเหมือนในหนังอะนะเออ
ใช่ใช่ใช่
ใครจะไปรู้อ่า
ศพนะ
ครับผม
หลายเทปที่ผ่านมาเนี่ยเรา
อ่าฮะ
จะมีคนแบบแอบงอนนะว่าเอ้ยเราเอาใจพวกเกมเมอร์พวกกราฟิกจังเลยอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่
ไม่ใช่อะไรครับเพราะสเปคมันเหมาะจริงๆนะสเปคมันเทพจริงๆ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
ไอ้ตัวนี้แหละนะ
เรื่องของเกมเนี่ยคือได้ระดับหนึ่งอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่า
จ้ะ
ถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมทั่วๆไปที่เป็น 3D หรือ 2D นะครับ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยเล่นเกม 3D ได้แต่ภาพที่ออกมาก็ไม่ 3D จ๋าว่างั้นเถอะแต่ว่า
ครับ
คุณเล่นได้แบบสบายๆเพราะสเปคมันแรง ฉะนั้นเนี่ยการลื่นไหลของเกมเนี่ยผมว่ามันสำคัญกว่าเนาะเพราะถึงแม้ว่าจะ 3D ถ้ากระตุกกุ๊กกักกุ๊กกักก็ไม่น่าเล่นใช่ป่ะ
เออ
อย่างเงี้ยมันเหมาะเรื่องของ การเล่นแบบทั่วไป 70-80%เนี่ยเกมทั่วไปเล่นได้แน่นอน
แล้วการใช้งานประเภทกราฟิกล่ะนะ
ครับผมโอ้กราฟิกก็มันผมว่าเพียงพออยู่แล้วสำหรับ
กราฟิก ครับ
Photoshop พวก Illustrator หรือโปรแกรมที่ออกแบบต่างๆนะครับ
ครับ ฮะ
พวกนี้เนี่ยคือถ้าเราไม่ไป
เออ
เล่นเรื่องของความลึกความตื้นอะไรเนี่ยเราต้องการที่จะเขียนแบบโน่นนี่นั่น
ครับ สเก็ตคร่าวๆ
แล้วค่อยส่งแบบอย่างเงี้ย
เออ
มาโชว์ในตัวใหญ่จริงๆเนี่ย
เออ
อันนี้ก็ใช้งานได้อยู่แล้ว เพราะว่าปากกาของเขาเนี่ย
โอ้โห
สามารถที่จะเขียน
เออเออ
ที่จะเขียน
real time มากเลยนะ
ใช่ใช่เหมื
sensitive ดีมากอ่ะ
อนจริงมากนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าคนที่เป็นพวกกราฟิกเนี่ยก็คือพกพาแล้วก็ไปในสถานที่ต่างๆ
เออนะฮะ
ก็สามารถเขียนแบบตรงนั้นได้เลย
บางทีพวกนี้ต้องออกไปหาแรงบันดาลใจนะ
ใช่ใช่
ไอ้คันที่จะแบกไปทั้ง CPU มันก็ใช้ที่นะนะ
เออก็ไม่ไหวนะอืม
เออแล้วกล้องถ่ายรูปพูดถึงกล้องถ่ายรูปสักนิดหนึ่งก็อย่างที่บอกนะเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าถ่ายรูปไม่ได้นี่มันรู้สึกว่าไม่ควรจะอยู่ในโหมดของเทคโนโลยีนะฮะ
ครับครับครับ เออ เออใช่ครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างนะเจาะอีกสักหน่อย
ก็ ก็ถือว่าเท่าที่ลองเนี่ยถือว่าชัดมาก เพราะว่า 5ล้านพิกเซลเนี่ยก็เยอะนะจริงๆเราใช้งานจริงๆเนี่ยไม่ถึงอยู่แล้ว
อืม ครับ
ก็ประมาณสัก
เออ
2 ล้านก็ถือว่าชัดแล้ว แต่นี่ให้มา 5 ล้านทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง
เท่ากันเลยเหรอ
เท่ากันเลย ไม่ได้แบบแยกปกติเขาจะแยกว่ากล้องหลังเท่านี้กล้องหน้าเท่านี้ใช่ไหมครับ
เฮ้ย แต่อันนี้
อันนี้เท่ากันเลย
เฮ้ย
5 ล้านทั้งหน้าทั้งหลัง ขนาดนั้น
ไม่ธรรมดาเนี่ยเออจริงๆนะมันจะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
เพราะว่าไอ้กล้องที่เป็นเซลฟี่อะครับผม
ไม่เท่ากัน ครับผม ใช่
อ่ะอย่างที่บอกไปแล้วนะครับนะ
ครับ
หลังจากที่รู้จักหมดแล้วเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้เราแนะนำสำหรับคนที่จะใช้บ้าง
เออ
คราวนี้ถามน้าบ้างดีกว่า
ครับครับ
ถ้าในความเห็นน้าเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ย
ครับ
น้าว่ามันน่าซื้อที่ตรงไหน
ก็น่าซื้อในเรื่องของความครบความครบ เพราะว่าปกติเนี่ยอย่างเราพกแท็บเล็ตเนี่ยเวลาจะ save ไฟล์
อืม
save อะไรมันยุ่งยาก
เออ
มันไม่สามารถที่จะ มีข้อมูลแบบใหม่ๆมาส่วนใหญ่เนี่ยข้อมูลเดี๋ยวนี้มาแฟลชไดรฟ์ แล้วเราอ่ะต้องการก๊อปเข้าไป ในตัวเครื่องเลย
เออ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์แบบแท็บเล็ตแบบที่เราเคยใช้เนี่ย
ครับ
มันทำไม่ได้ทันที
อีกหน่อยหนึ่งเนี่ยนะเขาจะแข่งกันง่ายแล้วเนาะ
อ่า ใช่
ที่ต้องคิดกันหัวแตกหัวแตนเนี่ยเพราะว่า
ต้อง
Facebook
ครับ
iPhone
อืม
ทำไมถึงเป็นที่นิยมไปทั่วโลก
ใช่
เพราะแม้แต่เด็กไปถึงคนแก่เล่นได้
ใช้เป็น อืม ใช่
เดี๋ยวนี้อะไรที่ต้องถอด square root เล่นไม่ได้แล้วนะฮะ
ใช่ใช่
คุณจะไปทำเรื่องง่ายให้มันยากนะครับ
อืม
ง่ายคือ
ถูกต้อง
ถูกต้องคือ
ง่าย
นั่นแหละครับนะ
เออง่าย
ง่ายง่าย
เดี๋ยวนี้ง่ายง่ายหมดแล้วเพราะว่า Windows เองก็ปรับตัวเยอะแล้วก็ถือว่าการใช้งานเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ไม่แตกต่างกันมากนัก
ง่ายง่าย นะฮะ ครับ ครับผม
สำหรับ การออกแบบเรื่องของตัว UI ตัวเรื่องของการใช้งานหน้าจอนะ
ครับ
ถือว่าหาง่ายใช้งานง่ายครบครัน แล้วก็ใช้งานได้อย่างสุผมว่าคงจะชินแล้วล่ะสำหรับคนที่เคยใช้ Windows คือใครใช้
นะฮะ
Windows อันนี้ก็ใช้เป็น
สบายเลยเปลี่ยนรูปลักษณ์เท่านั้นเองเก๋กูดรูดมากขึ้นก็อย่างที่บอกนะฮะคุณผู้ชมครับก็อย่างที่บอกนะฮะว่าต่อไปนี้เทคโนโลยีทุกอย่างในโลกนี้คือแข่งกันง่ายแล้วนะครับ
สบายเพราะเหมือนกัน ใช่ ครับผมครับ ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายของคนผลิตเลยครับเพราะว่า
ถูกต้อง
น้าเองก็อยู่ในส่วนนี้อยู่ก็จะรู้เลยว่ากว่าจะคิดให้ง่ายได้เนี่ย
ใช่ อืม
ไม่ง่ายเลยฮะ
ใช่ยากมาก
และเรามาดูกันครับว่าอาทิตย์หน้าฮะมีอะไรที่เรียนรู้กันง่ายๆแบบนี้ได้อีกจะน่าทึ่งเท่ากับ LENOVO MIIX 700 นี้หรือไม่คงจะต้องติดตามกันเอาเองสำหรับเทปนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ง่ายคือ
ถูกต้อง
ถูกต้องคือเก่งมาก
ง่าย เออ
เก๋กูรุ่นมากเลยนะครับผม
กันหนึ่งที
เก๋กูรุ่นมากเลยทีเดียว <laughs> มีปัญหาหรืออะไรเงี้ย
ครับ
โทรได้เลยนะครับผม <laughs> ตามไม่เจอแล้วกัน <laughs> นะชอบไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับผม
เออ
กล้องที่เป็นเซลฟี่อะครับผม
ครับผม ใช่ใช่
เดี๋ยวนะสักครู่นะครับผมคุยกับโปรดิวเซอร์แป๊บหนึ่งครับผม
ครับผม
เก๋กูรุ่นมาเลยนะครับผม
เดี๋ยวตุยหลุด <laughs> ไอ้นี่